มูลนิธิหัตถาธรรม ตั้งอยู่ในซอยนิมิตใหม่ สี่สิบ แถวนี้บอกเลยว่าแรงมากครับ ถ้าไม่แน่จริงอยู่ไม่ได้
ไม่เห็นเหมือนกัน
ระหว่างรออาจารย์หัตถาเลขจิตประธานของมูลนิธิ ทางทีมเราก็เลยขอจุดธูปดูเพื่อเสี่ยงโชค แต่นี่คือสิ่งที่เกิดขึ้นครับ
อันนี้ก็ดอกที่สองแล้ว
อุ้ยอันหนึ่งกล้องดับ
เอ้า กล้องดับอีก มันดอกที่สองแล้วเนี่ยไหนดูดิ เห็นป่ะ
อ๋อเห็นอยู่
เห็นเลขสองตัวเดียว
ก่อนที่อาจารย์จะมา
อ่า
แอบไปจุดแล้วแอบไปจุดแล้วเบื้องต้นไม่ได้บอก
เอาเหรอไม่ได้บอกผม แล้วได้ไหม
ไม่คืองงอาจารย์คือไม่มีเลขออกบางอันล้มบางอันคือแบบ
เออ เอ อแต่ อืม
ในตัวเลขเนี่ยไม่มีเลขเลยก็มี
ไม่น่าเชื่อครับ พออาจารย์หัตถาเป็นผู้ขอต่อหน้าองค์ปู่ภุชงค์นาคราช ธูปจากห่อเดียวกันนี่แหละครับ ก็จุดติดได้ดีครับ
ผมก็เลยมาสร้างสถานที่ตรงนี้ใช้พื้นที่เกือบเกือบสองไร่ด้วยกัน
ครับ
แรกๆก็มีอาคารน็อกดาวน์เป็นอันเดียว มีแค่ต้นไม้ต้นนี้ แล้วก็ได้นิมิตฝันว่างู
ฮะ
งูสีดำมาเลื้อยพัดผ่านใต้บ้านผมแต่ก่อนที่อยู่ริมน้ำ
ครับ
แล้วก็บอกว่าที่ตรงนี้ที่สัปปายะต่อการปฏิบัติ ผมก็เลยเดินหาหาไม่เจอสุดท้ายเนี่ยขับรถผ่านที่เนี่ยแล้วอยู่ตั้งนานผมก็อยู่ในหมู่บ้านนี้นะ
อ๋อครับ
สุดท้าย
จากความศักดิ์สิทธิ์ของปู่ภุชงค์นาคราชที่เราเห็นของมูลนิธิหัตถาธรรม และวิชาลายเซ็นเตโชธาที่อาจารย์ได้มาจากสมัยเคยถือศีลอยู่ในถ้ำทางเราทีมธูปดอกเดียว จึงขออนุญาตสร้างยันปู่ภุชงค์นาคราชเพื่อให้ผู้ศรัทธาได้ถวายชื่อกับปู่ และขอให้อาจารย์ออกแบบลายเซ็นให้กับผู้ที่บูชาแบบส่วนตัวทุกคน โดยอาจารย์จะลงลายมือไว้ในยันแบบสดๆลูกศิษย์ท่านไหนสนใจสามารถ inbox หรือถามรายละเอียดในช่องของเราได้เลยครับย้ำนะครับของมีจำนวนจำกัดเพราะว่าอาจารย์ท่านออกแบบชื่อแต่ละคนและเขียนมือสดๆทุกใบครับท่านสามารถนำชื่อนำลายเซ็นนี้ไปใช้ได้ในชีวิตประจำวันได้เลยครับ ยันปู่ภุชงค์นาคราชนี้ผ่านการแกะแบบมาจากองค์จริงนะครับและมีการลงชื่อเจ้าของไว้ด้านล่างหมายถึงชื่อของผู้ที่บูชานะครับเหมือนเราฝากชื่อไว้กับปู่เมื่อเราใส่กรอบบูชาก็เหมือนเราได้บูชาตัวเองยุคนี้สายมูมีเยอะครับแต่วันนี้ท่านบูชาตัวเองหรือยังท่านสามารถฝึกลอกแบบลายเซ็นนี้ไปใช้ในชีวิตประจำวันได้เลยปกติอาจารย์ไม่ได้ออกแบบให้ใครง่ายๆนะครับเพราะอาจารย์ต้องใช้สมาธิทำกสิณไฟในการนิมิตแบบขึ้นมาทุกครั้งครับ